ที่แบบว่าคือคนก็บอกภาษีภาษีทำไมอีแน็กต้องมารับอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะแล้วก็มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องอย่างที่แบบว่าที่มันเป็นตามข่าวไม่ใช่อย่างนั้นน่ะแต่มันไม่รู้จะการจะอธิบายมันจะเริ่มเล่ายังไงไง
อ่าๆก็จริงๆยังไงอ่ะ อ่ะ
คุณก็เล่าตามที่คุณรู้มา
อีอีเอออีโหนกอีผี
หมายถึงเอาง่าย
มันเล่าไม่ได้
จะไปรู้อะไรผมไม่ได้สนิทกับแน็ก
หนุ่มหนุ่มรู้เยอะกว่าฉันอีกฉันยังไม่รู้เลย
ผมไม่ได้สนิทกับแน็ก
ไม่รู้อีกแล้ว
แล้วก็ไม่ได้ไม่รู้จักกามินไม่ได้อะไรเป็นการส่วนตัว
ไม่ต้องบอกเท่าที่ฉันรู้ไหมวันนี้
ฉันก็ไม่ได้รู้จักกามินเป็นการส่วนตัว
แต่คุณเจอเขาบ่อยคุณเขาไปเขาไปเขาไป
ไปไลฟ์
ไปไลฟ์ของคุณ
เขาไปออกรายการไหม
แต่แต่เท่าที่รู้มาเนี่ยมันมีประเด็นที่เขาพูดกันใช่ไหม
เป็นการแบบบอกคนไทยหลอกง่าย
คนไทยหลอกง่าย หลอกจิ้นกันหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเอาตรงๆตอนคบกันมันก็มีทั้งรักทั้งไม่รักอ่ะ ใช่เรายังไงวะ
เอ่อคนมาตำหนิ
แน็ก
สื่อด้วย
อ๋อ
บอกพวกมึงเนี่ยเอาน้องกามินมาแขวนให้ซอมบี้มาล่าแม่มด
อืม
อันนี้ก็มี
อืม
อ่าแล้วก็มีเหมือนกับเอ่อมดดำรู้โลกรู้มดดำพูดไปเถอะ
ไม่พูดดีกว่า
ก็มี
พูดแล้วมันเจ็บไอ้แน็กบ้าก็คือมันไม่หลับไม่นอนมันก็ไลฟ์ถึงสว่าง ไลฟ์ตั้งแต่ประมาณตีสองเวลาไลฟ์อ่ะก็คือตีสองจนถึงสว่างแล้วก็พูดหมดเลยว่าเหตุการณ์เป็นยังไงโดนอะไรมาบ้างเรื่องเงินเป็นยังไงถือว่าเป็นคนต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศไทยถูกต้องไหม
ค่ะ
อืม
มันก็น่าจะมีเรื่องภาษีก็คือผู้จัดการเขานั่นแหละจะต้องออกมาตอบให้ได้ก็คือผู้จัดการปูเนี่ยจะต้องออกมาตอบว่าสรุปแล้วภาษีคือยังไงเออมันทะเลาะกันจริง
อืม
แต่เขาเนี่ยแค่ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรแล้วทำไมถึงกามินถึงกลับเมืองนอกคนก็เลยบอกเรื่องเงินเรื่องทองหรือเปล่าหรือกามินมาแบบเมืองไทยปุ๊บแล้วหอบเงินกลับไปหมดหรือเปล่าซึ่ง
เออ
อืม
จริงๆแล้วแน็กแน็กมันก็ได้ไลฟ์บอกไปหมดแล้วว่าเรื่องเงินจริงๆเงินกามินยังอยู่เมืองไทยอีกห้าแสนจริงหรือเปล่าอันนี้ก็คนก็ยังพูดกันอีกคือแน็กมันออกมาพูดหมดหมดตัวแล้วแต่ไม่ได้อธิบายว่าหมดตัวเพราะเรื่องอะไร
อ้าว
อืม
ถูกต้องป่ะคนก็เลย
อ๋อเพราะมีคำว่าหมดตัว
อ่าแต่แน็กพูดกันว่าหมดตัวแล้ว
คนก็ตีความไปว่า
คนก็เลยไปว่าเฮ้ยมึงจะต้องไปจ่ายภาษีให้กามินหรือเปล่า
หรือว่าเขาหอบเงินกลับไปหมดแล้วอย่างเงี้ยโอ้
ถูก อะไรอย่างนี้
เอาจริงนะตอนนี้ผมเข้าไปใน Facebook นะ มีแต่เรื่องนี้
เต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลยใน TikTok เข้าไปก็
ถูก
เต็มไปหมดเลย อันดับแรกเลยนะ
อืม
คือผมไม่ได้ไม่ได้รู้จักกามินเป็นการส่วนตัวแต่กับแน็ก
โอ้หมื่นสามพัน
ไม่มีใครรู้จักเราก็รู้กันนะ
เนี่ย รู้จัก รู้จักแต่ว่าก็แบบไม่ได้อาจจะไม่ได้สนิททั้งมดดำแต่ถ้าจะเตือนแน็กก็จะบอกว่าแน็กเอ้ยนอนบ้างลูก
อืม
ถูก
นอน
นอน
ต้อง
บ้าง
อยากให้น้องนอน
คือ
ลูกพักผ่อน
อะไรก็ตามแต่เนี่ยคือร่างกายมันไม่ใช่เครื่องจักรอะ
เขานอนไม่หลับ
อืม
แน็กก็ต้องนอนบ้างเอ่อส่วนในหมู่กามินถ้าเขาอยากจะชี้แจงอะไรเขาก็สามารถ
ถูกเขาก็ทำได้
ชี้แจงได้เออเพราะวันนี้เขาก็แต่ทีเนี้ยถ้าชี้แจงอ่ะกามินก็ต้อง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 สื่อสารให้ดีๆเพราะว่าบางทีการสื่อสารออกมาเนี่ยบางทีคนไทยฟังปุ๊บเนี่ย
อืม อ่าถูก
คือคนไทยเขาจะฟังแล้วก็รู้สึกว่าแบบบางอันเนี่ยมันคือเขารักคุณอ่ะ คนไทยเขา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 รักคุณแต่พอวันหนึ่งมันมันมีอะไรไปแบบสะกิดเขาอะแล้วพอไปพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ที่รถเมย์พูดถ้าไปพูดจริงๆอะนะ
อืม
อืม
ว่าคนไทยหลอกง่ายอะคนที่รักคุณเขารู้สึกอ้าวทำไมฉันรักคุณแล้วทำไมฉันถึงถูกพูดแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็จะมีคนแบบนี้คิดแบบนี้ มันก็อยู่ที่การสื่อสารด้วยเหมือนกัน
โอ้มีคนถามจะไปออกโหนไหม
โอ้ไม่ไม่ไม่อย่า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 เลยจริงๆให้มดดำทำมาแฉ
อ๋อ
ว้ายไม่มี
คือเอาจริงคือคือเรื่องเนี้ยคือบอกตรงนะคือไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่ได้ตามเรื่องนี้ไม่รู้เลยด้วยเออแล้วแล้วอย่างที่สุดคือถ้าจะให้เตือนในฐานะอะไรก็แล้วแต่ในฐานะเป็นรุ่นพี่นะเป็นฐานะคนไทยอะไรก็แล้วแต่ก็จะบอกว่าอยากให้ทั้งคู่แบบไม่ต้องพูดแล้ว
อ่า
เงียบไปซะ